สิ่งที่อวัยวะในร่างกายกลัวครับ กระเพาะอาหารจะกลัวอิ่มเกินไปเพราะเสี่ยงกรดไหลย้อนและแผลในกระเพาะอาหาร ส่วนปอดจะกลัวควันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และบุหรี่ เพราะทำให้ถุงลมเสียหายและเสี่ยงโรคปอดเรื้อรัง ตับจะกลัวแอลกอฮอล์เพราะทำให้ตับเสื่อม ตับแข็ง และเสี่ยงมะเร็งตับ ลำไส้กลัวการนั่งนานไม่ขยับ เพราะระบบย่อยทำงานช้าลง และเสี่ยงท้องผูก หัวใจ กลัวอาหารเค็มจัด เพราะเพิ่มความดันโลหิตและเสี่ยงโรคหัวใจ ไต กลัวการดื่มน้ำน้อย เพราะทำให้ไตทำงานหนัก เสี่ยงนิ่วและไตวาย ตับอ่อน กลัวของทอดของมันจัด เพราะกระตุ้นการอักเสบของตับอ่อน สุดท้ายคือถุงน้ำดี กลัวไขมันสูง เพราะเสี่ยงนิ่วและถุงน้ำดีอักเสบครับ ฉะนั้นเคล็ดลับดูแลอวัยวะให้แข็งแรง คือ กินให้พออิ่มไม่มากเกินไป ดื่มน้ำให้เพียงพอวันละ หกถึงแปด แก้ว ลดเค็มและเลี่ยงของทอด ขยับร่างกายทุกๆหนึ่งชั่วโมง หลีกเลี่ยงควันบุหรี่และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ดูแลร่างกายของคุณตั้งแต่วันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาวกันนะครับ